พื้นบ้านนิทานไทย ชุดที่ 20 ศรีธนญชัย ตอนที่ 6 สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ก็กลับมาพบกับกระผมมหาชอและพื้นบ้านนิทานไทย ซึ่งในคลิปนี้นำเสนอเป็นชุดที่ 20 กับเรื่องศรีธนญชัยตอนที่ 6 ศรีธนญชัยนั้นเป็นคนอุตริพิเรนชอบทำอะไรพิลึกพิลั่นอยู่เสมอ วันหนึ่งนอนคิดอะไรเพลินๆอยู่บนเรือนก็นึกถึงเพื่อนเก่าชื่อขุนปีชาซึ่งได้ข่าวมาว่า ลูกสาวนั้นสวยงามหนักหนา อยากไปพิสูจน์ให้เห็นกับตาตัวเองจึงลงจากเรือนแล้วมุ่งหน้าตรงไปยังบ้านขุนปีชา ฝ่ายขุนปีชาเห็นเพื่อนระดับเจ้าคุณมาเยี่ยมเยือนก็ดีใจ และออกมาต้อนรับเชื้อเชิญให้ร่ำสุราด้วยกัน แล้วเรียกภรรยากับลูกสาวออกมาแนะนำลูกสาวของขุนปีชานั้นชื่อว่าสายหยุด ซึ่งสวยงามจนศรีธนญชัยมองตาค้างคิดในใจว่า น่าจะเอามาเป็นเมียน้อย จึงทำทีชวนคุยสวนเสเฮฮาให้เป็นกันเองแล้วเปรยๆกับขุนปีชาว่า ท่านขุน ตัวเรานี้มีลูกสาวอยู่คนหนึ่ง เศรษฐีสนแกก็มาเอาไปเลี้ยงดู เราคิดถึงแทบขาดใจครั้นจะไปขอรับคืนตาสนก็ไม่ให้ แกรักแกหวงของแกยังกับจงอางหวงไข่ ฉันมานั่งนึกนึกดูก็อยากจะขอสายหยุดลูกสาวท่านขุนไปทำลูก ท่านจะมีความเห็นอย่างไรบ้าง ขุนปีชาได้ฟังดังนั้นก็ตอบว่า ท่านพูดจริงหรือพูดเล่น อันว่าเอาลูกเขาไปเลี้ยงเอาเมี่ยงเขาไปอมวันข้างหน้าเจ้าคุณจะเบื่อระอาเอาได้นา ศรีธนญชัยจึงว่า ถ้าท่านขุนยินดียกให้ผมก็ต้องรักของผมละนา อีกทั้งสมบัติที่มีตอนนี้ หากผมตายไปก็จะได้มีคนสืบทอดดูแลสมบัติทั้งหมดต่อไป แต่ถ้าท่านขุนไม่ยกให้ก็ไม่เป็นไรผมจะไปขอลูกสาวคนอื่นเข้ามาทำลูกก็ได้ ขุนปรีชานั้นทั้งรักทั้งหวงห่วงลูกสาว แต่ก็ตัดใจว่า หากลูกสาวได้ไปเป็นลูกของศรีธนญชัย ก็จะมีเกียรติยศชื่อเสียง เพราะเป็นถึงลูกพระยาพานทอง อีกทั้งทรัพย์สมบัติก็มากมาย ลูกเราก็จะได้สบายไปตลอดชาติ จึงตกลงยกลูกสาวให้ศรีธนญชัย ศรีธนญชัยจึงยิ้มกริ่ม รับลูกสาวขุนปรีชากลับบ้าน ก็ให้กินอยู่หลับนอนอย่างดี ปรนนิบัติราวกับเมียมิใช่ลูก จนเวลาผ่านไปครึ่งปี ขุนปรีชาได้ข่าวว่าลูกสาวท้อง ตอนแรกก็ไม่เชื่อ แต่นานวันเข้าก็เริ่มได้ยินหนาหูขึ้น จึงรีบรุดไปบ้านศรีธนญชัย เพื่อดูให้เห็นกับตา ก็พบว่าสายหยุดเดินท้องโยอยู่บนเรือน อารามโกรธจนหน้าแดงที่เพื่อนทำแบบนี้ จึงไปฟ้องศาลว่า ศรีธนญชัยขอลูกสาวตนไปทำลูก แต่แล้วกลับทำบัตรสีจนท้องป่อง ศรีธนญชัยมาขึ้นศาลแล้วแก้ตัวว่า กระผมขอลูกสาวขุนปรีชาไปทำลูกจริงๆ ซึ่งลูกก็อยู่ในท้องนี่ไง ผมทำตามข้อตกลงแล้ว ขุนปรีชามาฟ้องทำพระแสงอะไร หากผมยังทำลูกสาวขุนปรีชาท้องไม่ได้นี่สิ ถึงค่อยน่าจะฟ้องว่ากระผมไม่ทำตามสัญญา ผู้พิพากษาได้ฟังดังนั้นก็อดขำมิได้ สงสารขุนปรีชาที่เสียรู้ศรีธนญชัย จึงตัดสินคดีความให้เลิกแล้วต่อกัน หันหน้ามาปรองดองกันดีกว่า เพราะอีกไม่กี่เดือนก็จะได้มีหลานไว้อุ้มแล้ว ขุนปรีชานั้นยังทำใจไม่ได้ จึงประกาศตัดเพื่อนเลิกคบหากับศรีธนญชัยจอมกะล่อนอีก พระเจ้าเจษฎานั้นยามว่างก็ทรงครุ่นคิดหาวิธีแกล้งศรีธนญชัย ทรงคิดอยู่นานก็นึกถึงรังนกแร้งขึ้นมาได้ จึงมีรับสั่งลับๆว่า ให้มหาดเล็กไปหาอีแร้งมาตัวหนึ่ง จับเชือดคอ ถอนขน ตัดหัว ตัดเท้าเสีย แล้วนำไปให้คนครัวปรุงเป็นแกงป่ารสจัดจ้าน เมื่อแกงเสร็จให้ใส่โถปิดฝา แล้วนำไปให้ศรีธนญชัย บอกว่าเป็นแกงป่าพระราชทาน ศรีธนญชัยเมื่อได้รับพระราชทานแกงป่าก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ทรงห่วงใยมิเว้นแม้แต่เรื่องอาหารการกิน เมื่อเย็นวันนั้นศรีธนญชัยจึงเปิบกับข้าวกับแกงป่าพระราชทานอย่างอร็ดอร่อย ครั้นรุ่งเช้าก็รีบแต่งตัวเข้าวัง เมื่อพระเจ้าเจษฎาทอดพระเนตรเห็นศรีธนญชัยก็ตรัสถามว่า เป็นยังไงบ้างเจ้าศรีธนญชัย แกงป่าเมื่อวานนี้อร่อยไหม ศรีธนญชัยก้มกราบบังคมทูลว่า อร่อยมากพระเจ้าข้าถือเป็นบุญของข้าพระพุทธเจ้าที่มีโอกาสได้รับพระราชทานแกงป่ารสวิเศษขนาดนี้ แต่ข้าพระพุทธเจ้าไม่รู้ว่าแกงป่านี้ ทำมาจากเนื้ออะไร ออกจะเหนียวนุ่มคงเป็นพวกไก่ฟ้าพญาลอใช่ไหมพระเจ้าข้า พระเจ้าเจษฎาทรงพระสวนแล้วตรัสว่า ไก่ฟ้าบ้าบออะไรของเอ็ง ที่เอ็งกินไปเมื่อวานนี้น่ะมันแกงป่าอีแรง เหล่าขุนนางหัวเราะกันครืน ศรีธนญชัยแทบจะขย้อนของเก่าออกมาแต่ก็ทำท่าทางกลบเกลื่อน ว่าต่อไปให้เป็นตัวอะไรก็นับว่าเป็นพระมหาธิคุณอย่างสุดซึ้งอยู่ดี แต่ในใจนั้น คิดแค้นอับอายและจะต้องหาทางเอาคืนให้จงได้ ศรีธนญชัยเมื่อกลับถึงบ้านก็กินไม่ได้นอนไม่หลับคิดหาวิธีเอาคืนพระเจ้าแผ่นดินให้ได้ จนในที่สุดก็คิดออก จึงให้บ่าวไปเก็บขี้อีแร้งมาให้ได้สักกระป๋อง จากนั้นนำขี้อีแร้งผสมกับดินเหนียวปั้นเป็นแท่งกลมๆ คล้ายชอล์กเขียนกระดาน แล้วตากแดดจนแห้งสนิท รุ่งเช้าขึ้น จึงเข้าเฝ้าพร้อมถือกระดานชนวนกับดินสอพิเศษติดมือไปด้วย เมื่ออยู่ต่อหน้าพระที่นั่งก็ทำทีขยุกขยิกเขียนกระดานลบไปลบมา พระเจ้าเจษฎาทรงถามว่า ไอ้ศรีธนญชัยเอ็งเขียนอะไรอยู่นะ เห็นเขียนแล้วลบอยู่ตั้งหลายทีแล้ว ศรีธนญชัยจึงกราบบังคมทูลว่าขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้ากำลังแต่งกลอน แต่แต่งได้เพียง2 บาทยังนึกที่เหลือไม่ออกว่าจะจบอย่างไรพระเจ้าข้า พระเจ้าเจษฎาทรงขอกระดานชนวนกับดินสอจากศรีธนญชัยแล้วตรัสว่า ไหน เอามาสิข้าจะแต่งต่อให้จบเอง พูดจบก็เอาดินสอเขียนบนกระดานแต่เขียนไม่ค่อยติด จึงทรงนำปลายดินสอพิเศษขึ้นแตะพระเขละในพระโอษฐ์ แล้วทรงพระอักษรต่อจนจบพระองค์ทรงถามศรีธนญชัยว่า ดินสออะไรของเองวะเขียนก็ไม่ค่อยติด แถมกลิ่นก็แปลกๆเองเอามาจากไหนกัน ศรีธนญชัยตอบแบบไม่กลัวคอขาดว่าดินสอขี้อีแร้งพระเจ้าข้า พระเจ้าเจษฎาทรงตระหนักว่าศรีธนญชัยมันคงจะเตรียมมาแก้แค้นโดยเฉพาะ แต่การทำแบบนี้เป็นการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ จึงทรงเนรเทศศรีธนญชัยไปอยู่เกาะเล็กๆกลางทะเลที่กันดารและก็ปราศจากผู้คน ซึ่งถือเป็นโทษสถานเบาที่ทรงพระกรุณาเป็นพิเศษ รุ่งขึ้นศรีธนญชัยถูกคุมตัวไปปล่อยเกาะที่กันดารแร้นแค้นต้องกระเซาะกระเซิงหากล้วยป่ากินประทังชีวิต แต่ศรีธนญชัยยังไม่ถึงที่ตาย วันหนึ่งมีเรือสำเภาจีนแวะมาทอดสมอที่เกาะ ศรีธนญชัยจึงแฝงตัวปีนขึ้นไปแอบอยู่ที่ห้องท้ายเรือเมื่อเรือแล่นออกจากทะเลไปสู่อีกเกาะหนึ่ง ที่มีความอุดมสมบูรณ์มากกว่าเจ้าสัวพ่อค้าลำเรือสำเภาก็ลงไปซื้อผลไม้มาเต็มลำเรือเพื่อจะได้นำไปขายต่อไป ศรีธนญชัยซึ่งแอบอยู่ที่ท้ายเรือ มองผ่านรอยแตกของไม้ก็เห็นเจ้าสัวกับลูกน้องกำลังวางแผนจะไปท้าพนันกษัตริย์กรุงศรีอยุธยา โดยนำฟักทองมา2 ลูกผลใหญ่ใช้มีดผ่าคว้านเอาเมล็ดออกจนหมด เหลือแต่เมล็ดเดียวแล้วประกบติดให้เหมือนเดิม จนดูแนบเนียน ส่วนลูกเล็กนั้นก็ผ่าคว้านจนเหลือแค่2 เม็ด จากนั้นแล่นเรือทวนน้ำมาถึงกรุงศรีอยุธยา ศรีธนญชัยนั้นแอบขึ้นมาจากเรือไปยังวังหลวงแต่เช้ามืดแล้วซ่อนตัวอยู่หลังพระราชบัลลังก์ที่ประทับ พอตอนสายเจ้าสัวก็เข้าเฝ้าถวายเครื่องบรรณาการ เช่นผ้าแพรผ้าไหมสาลี่ ลูกพลับลูกท้อเครื่องลายครามหยกแก้วเครื่องประดับมากมาย แล้วให้บ่าวนำฟักทอง2 ลูกมาวางหน้าพระที่นั่ง บอกกับพระเจ้าเจษฎาว่า อยากจะขอท้าพนันทายเมล็ดฟักทอง2 ลูกนี้ หากทางกรุงศรีอยุธยาทายถูก เจ้าสัวจะยอมยกเรือสำเภาและทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้เป็นของหลวง อีกทั้งขอยอมเป็นข้าทาสตลอดชีวิต แต่หากทายผิดจะขอทรัพย์สินในท้องพระคลังหลวงทั้งหมด ในเวลานั้นพระเจ้าเจษฎาทรงคิดถึงศรีธนญชัยขึ้นมาทันที เวลาหน้าสิ่วหน้าขวานแบบนี้ก็ได้ศรีธนญชัยช่วยแก้ปัญหาได้ตลอด แต่เวลานี้ศรีธนญชัยถูกจับปล่อยเกาะ พระเจ้าเจษฎาทรงบอกเจ้าสัวว่าขอเวลา3 วัน เพราะจะให้คนไปรับศรีธนญชัยกลับมา ศรีธนญชัยซึ่งแอบซุ่มรอจังหวะนี้มานานจนเมื่อยขบ ก็โผล่พรวดออกมาแล้วก้มกราบบังคมทูลว่า ขอเดชะไม่ต้องรอถึง3 วันหรอกข้าพระพุทธเจ้าอาสาทายตอนนี้เลยพระเจ้าค่ะ พระเจ้าเจษฎาทรงพระสวนว่า เฮ้ย ไอ้ศรีธนญชัย เอ็งมาได้ยังไงกันวะ ศรีธนญชัยตอบ ขอเดชะข้าพระองค์จะกราบทูลภายหลัง ตอนนี้ขอสั่งสอนเจ้าสัวจีนให้หลาบจำเสียก่อนพระเจ้าข้า ศรีธนญชัยหันไปหาเจ้าสัวจีนและบอกว่า ท่านเจ้าสัว เราจะทายแล้วรีบบอกมาว่าจะให้ทายลูกไหนก่อน พูดจบก็หยิบกระดานชนวนมาทำเป็นเขียนยุกยิกเหมือนโหน ดูแล้วขึงขังหน้าเกรงขาม เจ้าสัวจีนบอกให้ทายลูกใหญ่ก่อน ศรีธนญชัยนั่งจ้องฟักทองเป๋ง แล้วพูดเสียงดังฟังชัดว่า ลูกใหญ่นั้นมีเมล็ดเดียวเท่านั้น เจ้าสัวจีนตกใจเหงื่อแตกพลัก ที่ศรีธนญชัยทายถูก ศรีธนญชัยได้ทีจึงตวาดว่า ว่าไงเจ้าสัวเอามีดมาผ่าพิสูจน์กันเลย เมื่อผ่าฟักทองให้เห็นกันแล้วก็มีเมล็ดเดียวจริงๆ เจ้าเสือจีนรีบบอกให้ทายลูกที่สองต่อ ศรีธนญชัยตอบโดยไม่ต้องคิดว่ามีสองเมล็ด เท่านั้นแหละเจ้าสัวจีนถึงกับเป็นลมหงายตึงลงกลางท้องพระโรง เป็นอันว่าการพนันครั้งนี้ เจ้าสัวจีนต้องหมดเนื้อหมดตัว แถมยังต้องกลายเป็นทาสไปตลอดชีวิต เพราะเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับศรีธนญชัย ชื่อเสียงของศรีธนญชัยเริ่มระบือลือขจรไปไกล จึงทำให้กรุงศรีอยุธยาในระยะนี้ มีชาวต่างชาติแวะเวียนมาท้าประลองอยู่เสมอๆวันหนึ่งมีแม่มสาวสวยนักมายากลชาวอังกฤษ แล่นเรือข้ามน้ำข้ามทะเลมาท้าประลองมายากล ซึ่งคนอย่างศรีธนญชัยมีหรือจะยอมแพ้ จึงตอบตกลงรับคำท้าในทันที เมื่อถึงวันประลองผู้คนจากทั่วสารทิศหลั่งไหลเข้ามาประชุม ชมการประลองต่อหน้าพระที่นั่งแน่นขนาด แม่มสาวเล่นกลโดยเสกขวดเปล่าๆให้มีสุรารสเลิศขึ้นมาทันที พร้อมเรียกผู้ชมให้ไปลองชิมเมื่อหมดขวดก็เสกขวดใหม่ขึ้นมาอีกเป็นที่อัศจรรย์ยิ่งนัก ครั้นถึงคราวศรีธนญชัยต้องแสดงบ้าง ก็บอกว่าตนจะไม่เสกของมึนเมา จะเสกนมสดๆพร้อมดื่ม เหมือนเพิ่งรีดออกมาจากเต้าให้ผู้ชมได้ดูเป็นขวัญตา แต่ต้องขอเจรจากับแหม่มสาวก่อน จากนั้นก็หันไปบอกล่ามให้ช่วยแปลให้แหม่มฟัง ล่ามเมื่อได้ฟังวิธีการของศรีธนญชัยก็ทำหน้าอิดเอื้อนไม่อยากบอกแหม่มแต่ศรีธนญชัยบังคับให้ต้องพูด เมื่อล่ามไปกระซิบที่หูแหม่มสาว ก็ปรากฏว่าแหม่มสาวกรีดร้องลั่นด่ากราดว่าคนสัปดน กลชั่วช้าบัดสีแบบนี้ไม่มีใครในโลกเขาทำกันหรอก เธอโมโหหน้าแดงวิ่งหนีออกจากลานประลองไปเลย ท่ามกลางความงุนงงของพระเจ้าเจษฎาและผู้ชมว่า ศรีธนญชัยไปพูดอะไรแหม่มเธอจึงสติแตกได้ขนาดนั้น กรุงศรีอยุธยากับพม่ารามันนั้น มีเรื่องกระทบกระทั่งกันมาโดยตลอด วันหนึ่งจอมกษัตริย์ของพม่าได้กรีธาทัพมาถึงฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วมีสารถึงกรุงศรีอยุธยาว่า จะท้าแข่งสร้างเจดีย์สูงใหญ่ขนาด1 เส้น1 วา ความกว้างโดยรอบเท่ากับความสูง ใช้เวลาสร้าง1 วัน 1 คืน หากฝ่ายใดแพ้จะต้องตกเป็นเมืองขึ้นทันที พระเจ้าเจษฎาทรงรับคำท้าแต่ก็ปริวิตกกลัวจะเสียท่าแก่พม่ารามัน ศรีธนญชัยจึงอาสาสร้างเจดีย์เองและได้แจ้งให้ฝั่งพม่าทราบว่า จะเริ่มแข่งพรุ่งนี้ตอนเที่ยงตรง ฝ่ายพม่าเมื่อถึงเวลาแข่งขัน ก็เกณฑ์ทหารเริ่มลงมือสร้าง แต่ละคนแบ่งหน้าที่ทำงานอย่างมีวินัย ชั่วเวลาพระอาทิตย์ตกดินเจดีย์ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ส่วนทางฝั่งกรุงศรีอยุธยานั้น พลบค่ำแล้วยังไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย ศรีธนญชัยยังนอนกอดเมียอยู่บนเรือนอย่างไม่รู้ร้อนรู้หนาว พม่าทำงานทั้งวันทั้งคืนจนรุ่งเช้า ก็เหลือเพียงแค่ฉาบปูนขาวปิดทับพระเจดีย์ก็เป็นอันเสร็จสิ้น ศรีธนญชัยตื่นมาตอนเช้าก็เกณฑ์ไพร่พลตัดไม้ไผ่มาต่อเป็นแกนสูงเท่าที่กติกากำหนด จากนั้นก็ปักฐานวงกลมลดหลั่นกันลงมาจนถึงฐานเจดีย์ แล้วใช้ผ้าขาวผืนใหญ่ขึงรอบใช้ตะปูตอกตึงแน่นกับโครงไม้ไผ่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับเจดีย์เวอร์ชั่นศรีธนญชัย ฝ่ายพม่าซึ่งอยู่กันคนละฟากฝั่งแม่น้ำ เห็นทางกรุงศรีอยุธยาสร้างเจดีย์ฉาบปูนขาวเสร็จเรียบร้อยก็ตกใจ เพราะฝ่ายตนยังฉาบปูนขาวได้ไม่ถึงครึ่ง ครั้นจะทำต่อก็ไม่เห็นทางชนะจึงพากันทิ้งงานถอยทัพกลับ ด้วยเกรงว่าจะถูกฝ่ายไทยเยาะเย้ยให้เสียศักดิ์ศรีเอาเปล่าๆจึงเป็นอันว่าศรีธนญชัยได้ใช้สติปัญญาแก้วิกฤตให้บ้านเมืองอีกครั้ง กรุงศรีอยุธยานั้นมีจิตรกรฝีมือดีมากมายจนเป็นที่เลื่องลือ วันหนึ่งมีจิตรกรแขกชาวอินเดียล่องเรือมาท้าพนันวาดรูปแข่ง ซึ่งจิตรกรแขกผู้นี้มีความสามารถพิเศษคือ วาดรูปได้เร็วเพียงแค่กระโดดขึ้นกลางอากาศแล้วตวัดปลายพู่กันก็เกิดเป็นภาพสัตว์สวยงามก่อนที่เท้าจะตกลงมาแตะพื้น พระเจ้าเจษฎาเมื่อได้รับคำท้าก็ทรงเร่าร้อนพระราชหฤทัย เพราะกรุงศรีนั้น แม้มีจิตรกรเยอะก็จริง แต่จะหาใครที่จะวาดรูปได้เร็วขนาดนั้น เห็นทีจะไม่มีแน่ เมื่อทรงหมดสิ้นหนทางคนมาต่อกร ก็ต้องพึ่งพาศรีธนญชัยอีกครั้ง เมื่อถึงวันประลอง ผู้ชมต่างมาเฝ้ารอดูกันมืดฟ้ามัวดิน กติกาว่าต้องวาดรูปสัตว์ให้เสร็จก่อนเท้าจะแตะพื้น จิตรกรแขกเริ่มลงมือก่อน โดยกระโดดขึ้นกลางอากาศและวาดรูปสิงโตสวยงามเสร็จอย่างรวดเร็ว เมื่อเท้าลงสู่พื้นดิน ศรีธนญชัยเห็นดังนั้นก็มิได้อนาทรร้อนใจ เดินไปเอานิ้วมือทั้งห้าจุ่มลงในหมึกดำ แล้วกระโดดขึ้นกลางอากาศ เอานิ้วมือทั้งห้าลากเส้นคดเคี้ยวลงมา ก็เป็นอันเสร็จสิ้น พร้อมประกาศทันทีว่าตนเป็นผู้ชนะการประลอง จิตรกรแขกกำลังงงงวยจึงถามว่า นั่นท่านวาดตัวอะไรกันน่ะ ดูไม่รู้เรื่องสักนิด ศรีธนญชัยตอบว่าเราวาดไส้เดือน5ตัว ขณะที่ท่านวาดสิงโตได้เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้น ท่านน่าจะพอใช้สติปัญญาบอกเราได้นะว่าใครสมควรที่จะเป็นผู้ชนะ จิตรกรแขกแสนเจ็บแค้นใจที่เสียรู้ศรีธนญชัย เพราะกติกาไม่ได้กำหนดว่าให้วาดตัวอะไร บอกไว้แค่เพียงว่าวาดรูปสัตว์เท่านั้น จิตรกรแขกจึงเก็บข้าวของกลับอินเดียอย่างอับอายขายหน้า และก็เจ็บใจเหลือกำลัง โปรดติดตามศรีธนญชัยตอนที่ 7 ในพื้นบ้านนิทานไทยชุดที่ 21 ในคลิปต่อไป